วัสดีครับทุกท่าน คลิปนี้พบกับผมจุนพันล้านที่หายหน้าหายตาไปนานนะครับ คลิปนี้ขอแนะนำสามวัตถุมงคลของหลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโญ แห่งวัดสุสานทุ่งมน จังหวัดสุรินทร์ ดูอันดับที่ 3 กันนะครับ นี่คือพระกิ่งจอมสุรินทร์มหาเศรษฐีปี 57 เป็นพระกิ่งที่สวยงามและทรงคุณค่าอย่างยิ่ง แต่น่าเสียดาย ตอนนี้การเล่นการหาราคายังอยู่ที่หลักร้อย พระกิ่งที่มีขนาดเล็กไม่ใหญ่มากจนเกินไป สามารถใช้ได้ทั้งหญิงและชายนะครับ เป็นพระกิ่งที่ทรงคุณค่าและน่าสะสมอย่างยิ่งของหลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโญ ถือว่าพระกิ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายของหลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโญก็ว่าได้นะครับ เพราะท่านมรณภาพในปี 2557 กิ่งรุ่นนี้มีการต่อโค้ดเลขยันต์ไว้ด้านหลังขององค์พระ พระกิ่งจอมสุรินทร์ที่ปลุกเสกโดยหลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโญ ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งที่แท้และฐานท่านได้ปลุกเสกเอาไว้เมื่อปี 2557 กิ่งจอมสุรินทร์ที่สวยงามคมชัดลึก ไม่ว่าจะมองด้านข้าง ด้านหน้า ด้านหลังของพระ ก็จะมีเอกลักษณ์ความชัดเจน เป็นเอกลักษณ์ของพระกิ่งรุ่นนี้ที่หลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโญ แห่งวัดสุสานทุ่งมน ท่านได้ปลุกเสกเอาไว้เป็นรุ่นสุดท้าย เป็นพระกิ่ง หรือวัตถุมงคลอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจยังตามหาตามเก็บกันได้ในขณะนี้นะครับ ว่าอนาคตข้างหน้าพระกิ่งรุ่นนี้ต้องมีราคาขยับขึ้นไปอย่างแน่นอน และพระกิ่งจอมสุรินทร์นี้นอกจากจะต่อโค้ดยันต์ไว้ด้านหลังขององค์พระแล้ว ก็ยังมีการต่อโค้ดเลขยันต์เอาไว้ใต้ฐานขององค์พระ และก็จะมีเขียนคำว่าหลวงปู่หงส์ไว้ด้านล่างใต้ฐานพระ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์และมีความชัดเจนอย่างยิ่งของพระกิ่งนี้ พระกิ่งจอมสุรินทร์มหาเศรษฐีปี 57 ครับทุกท่าน ว่าเป็นของดีที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งของปู่หงษ์ พรหมปัญโญ และเรามาดูวัตถุมงคลอันดับที่ 2 ได้แก่เหรียญเสมานาคคู่หลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโญ ที่สร้างขึ้นเมื่อปี 2555 เหรียญที่สร้างขึ้นเพื่อฉลองพุทธชยันตีครบ 2,600 ปี ของหลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโญ ด้านหน้าเราจะเห็นได้ว่าเป็นรูปของหลวงปู่หงส์ท่านนั่งสมาธิบนฐานดอกบัว และด้านข้างทั้งสองข้างของหลวงปู่จะเห็นได้ว่าเป็นนาคคู่ หรือเหรียญรุ่นนี้เรียกว่าเหรียญเสมานาคคู่ ตรงซ้ายมือของเราก็มีการตอกอักขระเลขยันต์ในเหรียญรุ่นนี้ ด้านบนก็จะมีตัวหนังสือเขียนคำว่า นะเมติ ซึ่งเป็นคาถาประจำตัวของหลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโญ เราพลิกมาด้านหลังก็จะมีตัวหนังสือเขียนเอาไว้ชัดเจนว่าของ พุทธชยันตี 2,600 ปี มีอักขระเลขยันต์อยู่ด้านหลัง ส่วนด้านหลังของอักขระเลขยันต์ก็จะเขียนคำว่า พระพรหมปัญโญ มหาโพธิสัตว์ หรือพระครูปราสาทมคุณ หรือหลวงปู่หงส์ แห่งสุสานทุ่งมน จังหวัดสุรินทร์ เหรียญเสมาหน้าคู่ที่งามและทรงคุณค่าอีกรุ่นหนึ่งของหลวงปู่หงส์ พรหมปัญโญ ท่านได้ปลุกเสกเอาไว้ ซึ่งเป็นเหรียญอีกรุ่นหนึ่งที่ความสวยงามและคมชัดลึกอย่างยิ่ง ซึ่งในปัจจุบันนี้เหรียญรุ่นนี้ยังมีราคาไม่แพง ยังเล่นยังหากันอยู่ที่หลักร้อยนะครับ ทั้งที่เป็นพระดีพิธีใหญ่ ฉลองพุทธชยันตี ครบ 2,600 ปีของพระพุทธศาสนา ไม่ธรรมดาอยู่แล้วสำหรับเหรียญรุ่นนี้ เจอก็เก็บก็หากันได้สำหรับพระเหรียญของปู่หงส์ พรหมปัญโญ แห่งสุสานทุ่งมน จังหวัดสุรินทร์รุ่นนี้กันนะครับ เหรียญดีพิธีใหญ่ที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่ง เรามาดูวัตถุมงคลอันดับที่ 1 กัน ซึ่งเป็นเหรียญของหลวงปู่หงส์ พรหมปัญโญ ที่สร้างขึ้นเมื่อปี 2556 นี่คือเหรียญมหาสิทธิโชค 96 ปี ของหลวงปู่หงส์ พรหมปัญโญ อีกเหรียญรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับโชคลาภมหาสิทธิโชค ที่คู่กับคาถาประจำตัวของหลวงปู่หงส์ พรหมปัญโญ นั่นก็คือนะเมติ รับรองว่าท่านไหนที่มีเหรียญรุ่นนี้ก็ลองอาราธนาคาถาประจำตัวของท่าน คำว่านะเมติ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรูปไข่ที่หลวงปู่หงส์ท่านได้นั่งพับเพียบเต็มองค์ และด้านซ้ายมือของเรานี้จะมีตัวหนังสือเขียนคำว่าพระครูประสาทพรหมคุณ และด้านขวามือของเรานี้ก็จะเขียนคำว่า หลวงปู่หงส์ พรหมปัญโญ เหรียญที่มีความสวยงามคมชัดลึกอย่างยิ่ง ล่างใต้ฐานนี้ก็จะมีการต่อโค้ดอักขระเลขยันต์ และเขียนคำว่ามหาสิทธิโชค เป็นเหรียญน่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งของหลวงปู่หงส์ พรหมปัญโญ เหรียญที่มีราคาขยับขึ้นไปในราคาหลักพันในการเล่นหาการเช่าการบูชานะครับ แต่ว่าก็ยังไม่แพงเกินไปสำหรับทุกท่านที่มีความสนใจในเหรียญของหลวงปู่หงส์ พรหมปัญโญนี้กันนะครับ เรามาดูด้านหลังของเหรียญรุ่นนี้ มีอักขระเลขยันต์เต็มด้านหลังของพระเหรียญรุ่นนี้ เหรียญรุ่นนี้ก็จะมีคาถาของท่านกำกับไว้เหมือนเดิม นั่นก็คือนะเมติ ที่อยู่ด้านหลังของเหรียญ และตัวหนังสือเขียนคำว่า สุสานทุ่งมน จังหวัดสุรินทร์ 2556 เหรียญรุ่นนี้จะมีหมายเลขกำกับไว้ทุกเหรียญว่าเป็นเหรียญที่เท่าไหร่นะครับ เหรียญรุ่นนี้ออกในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2556 มีใครรู้บ้างว่าออกวันที่เท่าไหร่ของเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2556 ครับ และยันต์ข้างหลังของเหรียญนี้คือยันต์อะไร ท่านไหนที่มีรู้ความสามารถว่าเป็นยันต์อะไร ก็สามารถตอบมาได้ใต้คอมเมนต์นี้ รู้แล้วอย่าเก็บไว้คนเดียวนะครับ เพื่อเป็นความรู้ให้แก่คนที่สนใจและเข้ามาดูในคลิปนี้ของจุนพันล้านด้วยนะครับ คือเหรียญอันดับที่ 1 เหรียญมหาสิทธิโชค 96 ปีของหลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโญ เหรียญรูปไข่ สร้างขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2556 มหาสิทธิโชค 96 ปี ออกวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2556 ตรงกับวันวาเลนไทน์ ทุกท่านมีหรือยังเหรียญรุ่นนี้